พวกเขาอยู่ภายในเขตรอบนอกของป่าใหญ่ซิงโต และมีอสูรวิญญาณหลายพันตัวอยู่ที่นี่ อสูรวิญญาณเกือบทุกตัวที่มีระดับการบ่มเพาะอย่างน้อยแสนปี มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ และพวกมันทั้งหมดก็ล้วนเป็นอสูรวิญญาณอายุอย่างน้อยหมื่นปี อสูรวิญญาณเหล่านี้ส่วนใหญ่ได้มีส่วนร่วมในการต่อสู้เมื่อไม่นานมานี้ และแม้แต่ตัวที่ไม่เคยได้ยินความเสียหายที่รุนแรง และโหดร้ายที่มนุษย์ได้นำมาสู่พวกมัน สายตาของอสูรวิญญาณเกือบทุกตัว เต็มไปด้วยความเกลียดชังและความรุนแรง อีกด้านหนึ่งยังมีมนุษย์หลายคนห่างจากพวกเขาไป 1,000 เมตร ผู้อาวุโสทุกคนจากศาลาเทพสมุทรของสถาบันสื่อไลเคอร์ต่างก็อยู่ที่นี่ นอกจากพวกเขาแล้ว ตู่ปู้สื่อประมุขสำนักดั้งเดิม ยังเป็นผู้นำเหล่าผู้ครอบครองวิญญาณที่มาที่นี่เพื่อช่วยสนับสนุนสถาบันสื่อไลเคอร์ นอกจากจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของทั้งสามอาณาจักรแล้ว ยังมีปรมาจารย์วิญญาณอย่างน้อย100 คนที่นี่ นอกจากนี้ความแข็งแกร่งของพวกเขาแต่ละคนยังเหนือกว่าอสูรวิญญาณ หากเทพสัตว์อสูรที่เทียนถูกนำออกไป ก็คงยากที่จะบอกว่าใครจะเป็นผู้ชนะ หากทั้งสองฝ่ายเริ่มต่อสู้กัน ผู้อาวุโสเฉินเหลาถอนหายใจเบาๆ เมื่อเขาเห็นฮั่วหวีเฮาซึ่งมาพร้อมกับตี้เทียน โดยธรรมชาติ มีคนไม่กี่คนจากสำนักถังที่อยู่ที่นี่ นอกเหนือจากผู้อาวุโสจากศาลาเทพสมุทร เป้ยเป้ย เหอไซเทา สวีซาซือ เจียงหนานหนาน และเซียวเซียว ต่างก็อยู่ที่นี่ นอกจากพวกเขาแล้ว ผู้นำสำนักมังกรปัตตภีหนานชุยชุยก็อยู่ที่นี่ด้วย ส่วนหนานชิวชิวและเย่กูยี่นั้นไม่อยู่ ทุกคนตื่นเต้นเล็กน้อย เมื่อได้เห็นฮั่วหวีเฮาฮั่วหวีเฮาส่งสัญญาณให้เพื่อนของเขาว่า ทุกอย่างเรียบร้อยดี ตี้เทียน นี่คือวิธีการต้อนรับแขกของท่านหรือ เสียงของผู้อาวุโสเฉียนเหลาดังมาจากที่ไกล และอสูรวิญญาณทุกตัวได้ยินเขา ตี้เทียนหันไปมองมนุษย์กลุ่มนั้น อย่างน้อยตอนนี้พวกเจ้าก็ไม่ใช่แขกของป่าใหญ่ซิงโต แต่ยังเป็นศัตรูของพวกเรา ดวงตาของผู้อาวุโสเฉียนเหลาเริ่มจดจ่อ หมายความว่าคราวนี้เจ้าไม่จริงใจเหรอ ตี้เทียนตอบอย่างเย็นชา ความจริงใจขึ้นอยู่กับว่าการทดลองของเจ้าประสบความสำเร็จหรือไม่ ความจริงใจจะมีประโยชน์อะไร ถ้าการทดลองของเจ้าไม่ประสบความสำเร็จ ผู้อาวุโสเฉียนเหลากล่าวอย่างเย็นชาว่า ตี้เทียน อย่าคิดว่าเรากลัวเจ้า มีกองทัพนับแสนมารวมตัวกันที่เมืองสื่อไหลเคอร์ในขณะนี้ เราจะติดตามเจ้าไปจนถึงที่สุด ถ้าเจ้าต้องการที่จะต่อสู้ ตูปู้สื่อและผู้อาวุโสเฉียนเหลารวมกันสามารถยับยั้งตี้เทียนได้ แม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้ กองกำลังเสริมที่มาถึงเมืองสื่อไหลเคอร์ในช่วง 3 วันที่ผ่านมานั้น มีจำนวนมากพอที่จะทำให้พวกเขามีความแข็งแกร่งพอที่จะปะทะกับป่าใหญ่ซิงโตได้ ผู้อาวุโสตี้เทียน ผู้อาวุโสเฉียนเหลาโปรดใจเย็นๆ การมีอยู่ของวิญญาณเป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่าย ข้าขอทำการทดลองก่อนเริ่มเจรจาได้ไหม ฮั่วหวีเฮาเปล่งเสียงและพูดขณะที่เดินไปหาตี้เทียน สีหน้าของผู้อาวุโสเฉียนเหลาดูอบอุ่นขึ้นเล็กน้อย เมื่อเขาเห็นฮั่วหวีเฮาอสูรวิญญาณได้รับความสูญเสียอย่างรุนแรงในช่วงสงคราม แต่สถาบันสื่อไลเคอร์ไม่ได้ประสบความสูญเสียในลักษณะเดียวกันเหรอแม้ว่าการสูญเสียของสถาบันสื่อไลเคอร์จะน้อยกว่าเมื่อเทียบกับคู่ต่อสู้ แต่สถาบันสื่อไลเคอร์ได้สูญเสียจำนวนผู้คนมากที่สุดในสงครามตลอดหมื่นปีที่ผ่านมา มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 1,000 คน จากการสู้รบครั้งนี้เพียงอย่างเดียว ตี้เทียนหันไปทางฮั่วหวีเฮาและพยักหน้าพร้อมโบกมือให้กับปีจี้ ปีจี้ปล่อยเสียงเรียกที่คมชัด ขณะที่อสูรวิญญาณที่ทรงพลังต่างๆ ยืนอยู่ด้านใดด้านหนึ่งทันที และกลุ่มอสูรวิญญาณก็ค่อยๆเดินออกมา อสูรวิญญาณเหล่านี้อธิบายได้เพียงว่าอ่อนแอและบาดเจ็บสาหัส อสูรวิญญาณบางตัวถูกอสูรวิญญาณตัวอื่นอุ้มไปขณะที่หงส์มรกตและญาติญาติของมันทำการดูแลพวกมัน อสูรวิญญาณที่ยืนอยู่ด้านหลังดูขาดสติมาก และการกระเพื่อมของพลังวิญญาณของพวกมันอ่อนแอมาก เห็นได้ชัดว่าชีวิตของพวกมันกำลังจะถึงจุดจบ ผู้อาวุโสเฉียนเหลาชี้ไปที่มนุษย์และฝูงชนก็แยกย้ายกันไป ขณะที่อาสาสมัครก้าวออกไป ฮั่วหวีเฮารู้สึกประหลาดใจที่ไม่มีสมาชิกสำนักถังแม้แต่คนเดียวปรากฏตัว ท่ามกลางเหล่าอาสาสมัครเหล่านี้ เจียงนานนานและเซียวเซียวเพิ่งทะลวงสู่ระดับ 60 ได้ไม่นาน แต่พวกเขาก็ได้รับวงแหวนวิญญาณวงที่ 6 ของพวกเขาก่อนหน้านี้ สมาชิกคนอื่นๆของสำนักถังยังไม่ถึงคอขวดเลย หนานชิวชิวอยู่ใกล้มาก แต่เธอก็ยังอยู่ห่างออกไปอีกก้าวหนึ่ง อย่างไรก็ตามฮั่วหวีเฮาไม่ได้คุ้นเคยกับอาสาสมัครเหล่านี้ทั้งหมด เขาเห็นคนที่คุ้นเคยมากในหมู่อาสาสมัคร นั่นคือใต้หัวปิ่น พลังวิญญาณของหัวหน้าใต้ อยู่ในอันดับที่ 60 แล้วเหรอ และเขาไม่ได้รับวงแหวนวิญญาณเหรอ ไม่ใช่แค่ใต้หัวปิ่นที่ก้าวออกมา หนิงเทียนและอูเฟิงก็อยู่ที่นั่นด้วย หนิงเทียนก็แต่งตัวเหมือนผู้ชาย ขณะที่เขาเดินออกไปพร้อมกับจับมือกับอูเฟิง อูเฟิงก็ไม่ต่างจากที่เธอเคยเป็น แต่การแสดงออกของเธอก็อ่อนโยนลงกว่าเดิมมาก นักเรียนคนอื่นๆจากลานด้านในของสถาบันได้อาสาสมัครด้วยเช่นกันฮั่วหวีเฮาสามารถบอกชื่อพวกเขาได้เกือบทั้งหมด ในขณะที่อาสาสมัครที่เหลือประกอบด้วยบุคคลที่มาจากเมือง พวกเขาทักทายและส่งสัญญาณให้กับฮั่วหวีเฮาที่อยู่ไกลออกไปพร้อมกัน ขณะที่พวกเขาเดินออกมาฮั่วหวีเฮาไม่คุ้นเคยกับพวกเขา แต่เขาพอจะเดาได้ว่าเขาอาจช่วยชีวิตคนเหล่านี้ส่วนใหญ่จากเมืองรุ่งอรุณ และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงจำเขาได้ อสูรวิญญาณและเจ้าแห่งวิญญาณที่อาสาก้าวออกจากค่ายของตนมายืนอยู่ด้านหน้าฮั่วหวีเฮาหันกลับมามองตี้เทียนและกล่าวอย่างใจเย็นว่า ผู้อาวุโสตี้เทียนโปรดผูกมัดข้าด้วยแต่อย่าขัดขวางการไหลเวียนของพลังจิตและพลังวิญญาณของข้าท่านสามารถวางยาพิษให้ข้าได้หากต้องการตี้เทียนอึ้งไปครู่หนึ่งแต่ก็เข้าใจได้ทันทีว่าฮั่วหวีเฮาต้องการจะสื่ออะไรเขาตอบไปอย่างตรงไปตรงมาว่าไม่ต้องหรอกไปเถอะเขาสมควรถูกเรียกว่าเทพสัตว์อสูรเขาไม่กลัวข้าจะใช้โอกาสนี้หนีไปเหรอฮั่วหวีเฮาอดไม่ได้ที่จะชื่นชมตี้เทียนขณะที่เขาจ้องมองท่าทางสงบของตี้เทียนนี่คือบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่ EP หน้าครับ